สวัสดีนักเรียนห้อง สิบ เอ ที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้นะคะ มิสจะมาสอนวิชาสังคมนะคะ คือวันนี้ทางโรงเรียนมีกิจกรรมนะคะ ก็เลยได้อัดคลิปสอนแทนนะคะ นักเรียนตั้งใจดูนะ เป็นคลิปไม่นานนะคะ สั้นๆ เดี๋ยวขอแชร์หน้าจอนะคะ รอสักครู่นะคะนักเรียน ขออภัยนะคะ มันต้องเข้าใน Google Drive นะคะ รอสักครู่นะคะ ก็สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนในเรื่องของประมาณการรายรับนะคะ อันนี้ขอข้ามนะคะ เพราะว่าไม่มีการสอน ประมาณการรายรับนะคะ ก็คือรายได้ของรัฐบาลที่ใช้ในการบริหารประเทศนะคะ อย่างแรกก็คือรายได้ที่ได้สอนไปแล้วนะคะ ซึ่งมีอยู่สี่อย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาษีอากร รายได้จากการขาย รายได้จากรัฐพาณิชย์ แล้วก็รายได้อื่นๆ แล้วก็ประเภทที่สองก็คือเงินกู้นะคะ นักเรียน เรามาดูว่าเงินกู้คืออะไร ในการกู้เงินของรัฐบาลนะคะ จะต้องคำนึงถึงหลักในการกู้เงินเพื่อให้การกู้เงินเป็นไปอย่างเหมาะสมและเป็นผลดีแก่ประเทศนะคะ ให้เป็นผลดีมากกว่าผลเสียนะคะ ซึ่งเงินกู้นะคะ ประกอบไปด้วยดังนี้นะคะ คือวัตถุประสงค์ในการกู้นะคะ ต้องคำนึงถึงสิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะ หนึ่งก็คือหลักผลประโยชน์ของการกู้เงินนะคะ ก็คือหลักผลประโยชน์ของเงินกู้นั่นเอง กล่าวคือนะคะ เงินกู้ควรเกิดประโยชน์ เกิดดอกออกผลนะคะ ควรให้อัตราผลตอบแทนสูงกว่าอัตราอัตราดอกเบี้ยหรือต้นทุนนะคะ ก็คือถ้ากู้เงินมาแล้วต้องทำให้เกิดประโยชน์นะคะ มากกว่าผลเสียนะคะ ต้องได้กำไรนะคะ สองนะคะ หลักภาระภาษีนะคะ กล่าวคือการกู้เงินนะคะ ควรคำนึงว่าจะสามารถใช้เงินคืนได้หรือไม่ เพราะการกู้เงินนะคะ จะต้อง นักเรียนเห็นไหม จะต้องไม่ ควรนะคะ ไม่ควรเกิน จะต้องชำระนะคะ จะต้องชำระทั้งเงินต้นแล้วก็ดอกเบี้ยนะคะ ซึ่งการกู้เงินกับต่างประเทศนะคะ ต้องมีเงินตราต่างประเทศเพียงพอด้วย ไม่อย่างนั้นนะคะ จะเป็นการก่อหนี้มากเกินไปนะคะ แล้วการกู้เงินมานี้นะคะ จะเป็นภาระต่องบประมาณรายจ่าย แล้วก็ดุลชำระเงินของประเทศด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นรัฐบาลควรที่จะคิดดีๆว่าควรกู้มากน้อยเพียงใดนะคะ อย่างที่สามนะคะ เดี๋ยววันหลังมิสทำตัวหนังสือสีดำนะ คือลองสีเขียวคือมันไม่ชัดนะ หลักเสถียรภาพทางเศรษฐกิจนะคะ ก็คือถ้ารัฐบาลกู้ยืมเงินจากประชาชนจะทำให้เศรษฐกิจชะลอตัวนะคะ คือถ้าเอาเงินจากประชาชนไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มดอกเบี้ยจากประชาชนนะคะ ก็เป็นการทำให้เศรษฐกิจชะลอตัว แล้วก็การที่รัฐบาลใช้เงินกู้ภายในประเทศนะคะ จะทำให้เศรษฐกิจขยายตัวขึ้น ทำให้สินค้าราคาสูงขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะ คือถ้าสมมุติรัฐบาลปล่อยเงินกู้กู้นะคะ ภายในประเทศนะคะ จะทำให้เศรษฐกิจมันดีขึ้นนะคะ ข้าวของก็จะราคาแพงขึ้นนะคะ คล้ายๆว่าจะเกิดเงินเฟ้อนะคะ เพราะฉะนั้นรัฐบาลจึงต้องมีนโยบายควบคู่ไปด้วย ซึ่งมีนโยบายดังต่อไปนี้ค่ะนักเรียน แล้วก็สำหรับนะคะ วิธีการที่ใช้ควบคู่วิธีการกู้เงินของรัฐบาลนะคะ มีการกู้ยืมมาจากสองแหล่งนะคะ ก็คือหนึ่งนะคะ การกู้ยืมจากภายในประเทศนะคะ หรือแหล่งเงินกู้ ซึ่งมีดังนี้นะคะ หนึ่งก็คือธนาคารแห่งประเทศไทย สองก็คือสถาบันการเงินที่รับฝากเงินและอื่นๆอีกมากมายนะคะ ซึ่งวิธีการกู้ยืมเงินนะคะ จะมีดังนี้นะคะ หนึ่งคือการออกตั๋วเงินคลังค่ะ สอง การออกพันธบัตร และสาม การออกตั๋วสัญญาใช้เงินค่ะ สองนะคะ การกู้ยืมเงินจากต่างประเทศนะคะ กู้เพื่อชดเชยความแตกต่างระหว่างการออมและการลงทุนนะคะ วิธีกู้ยืมเงินนะคะ คือทำได้สองวิธีดังต่อไปนี้ คือการกู้โดยตรงของรัฐบาล คือรัฐบาลไปกู้กับต่างประเทศเองเลย แล้วก็สอง การกู้โดยองค์กรต่างๆของรัฐนะคะ กู้โดยองค์กรต่างๆของรัฐ ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานใดๆของรัฐก็ตามนะคะ ก็เป็นวิธีที่สอง ซึ่งทั้งนี้นะคะ รัฐบาลคือมีสองแบบนะ ถ้ากู้โดยองค์กรต่างๆ คือรัฐบาลจะค้ำประกัน แล้วก็บางกรณีก็มิได้ค้ำประกันนะคะ ซึ่งเนื้อหาวันนี้นะคะ นักเรียนก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ถ้านักเรียนมีคำถามหรือข้อสงสัยก็สามารถทักแชทส่วนตัวมาถามได้นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวพอเรียนคาบต่อไปมิสก็จะทวนให้ก่อนเริ่มเรียนอยู่นะคะ ก็ขอบคุณนักเรียนทุกคนนะคะที่ตั้งใจเรียนนะคะในคลิปนี้นะคะ วันนี้นะคะก็ขอกล่าวคำว่า ขอกล่าวคำว่า วันนี้นะคะก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ